มาจ้าสาวมินิมอลมีดีไซน์ทั้งหลายวันนี้จะพามาดูงานแก้ เป็นลายสักลายแรกที่คุณพี่เขาไปสักมาที่อื่นพี่เขาสักลายแรกเป็นใบ
คุณ
clover แต่เป็นใบ clover ที่ไม่มีสีแล้วเส้นก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ คุณพี่เขาเลยจองคิวมา ช่างบีก็พร้อมแก้อยู่แล้ว นี่เป็นไงล่ะหมอเตรียมมีดช่างเตรียมเข็ม ช่างพร้อมแล้วลูกค้าพร้อมหรือยังคะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละเพราะว่าช่างลงเข็มมาละระหว่างสักก็ไม่ได้ทำความรู้จักกับลูกค้าสักเท่าไหร่เพราะว่าลายนี้ช่างบีใช้เวลาในการสักแป๊บเดียวเองฉันเลยไม่มีเรื่องมาเมาให้พวกหล่อนฟังสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสักและอยากคุยเยอะๆเนี่ยสักลายใหญ่ๆนะจะได้ทำความรู้จักกันให้อยู่ในร้านจนเบื่อหน้ากันไปข้างหนึ่งแต่การที่คุณพี่เขาเลือกสักลายแรกเป็นใบ clover ก็เลิศอยู่นะ
เพราะว่าใบ clover มีความหมายที่ดีมาก
ใบ clover เป็นสัญลักษณ์ของความหวังความมั่นใจมั่นหน้าเล่นจ้า มั่นใจอย่างเดียวพอไม่ต้องมั่นหน้าเนาะให้ฉันมั่นหน้าคนเดียวก็พอแล้วพวกเธอไม่ต้องมามั่นหน้ากับฉันหรอกบอกตามตรงนะลูกค้าคนเนี้ยติดหวานอยู่นะสักใบ
มา
clover แต่เป็นใบ clover ที่มีโบติดด้วยติดหวานติด glam ติดละมุนเกินอะคุณแม่แต่สักไปสักมาน่าจะติดเขียวแล้วตอนเนี้ยสักสีเขียวแล้วสีเขียวมันเช็ดออกยากอะแต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนช่างบีไม่ปล่อยให้แขนเขียวกลับบ้านแน่นอนถ้าออกจากร้านไปโดยที่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าโดนต่อเห็นไหมล่ะเติมนิดเติมหน่อยใบ clover ก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วเนี่ยงานสักไม่จำเป็นต้องแก้ทับเสมอไปนะเสร็จแล้วได้เวลาเช็ดออกเขียวดีนะก็เช็ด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 กันไปเลยเป็นไงล่ะชอบไหมใบ clover ใครไม่ชอบแต่ลูกค้าชอบก็สบายใจละเพราะถ้าไม่ชอบจากเขียวที่แขนจะไปเขียวที่หน้ารอเล่นนะส่งลูกค้ากลับบ้านจ้าลูกค้าคนนี้ส่งถึงหน้าร้านเลยล่ะเพราะว่าลูกค้าหาพี่วินมอเตอร์ไซค์ช่างบีเลยเดินไปบอกว่ากดกริ่งตรงนี้กริ๊งเดียวพี่วินก็มาจอดถึงหน้าเลยจ้า